เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะก็อรุณสวัสดิ์ในยามเช้าของวันใหม่นะครับก็ตอนนี้เราเข้าสู่ 13 วันแล้วกับการเอาชีวิตรอดบน sunkenland นะครับก็บอกเลยว่าดูเดือดแล้วก็ตายไปหลายรอบมากนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมเราถึงตายบ่อยโอเคก็เดี๋ยวใน part นี้นะตอนแรกผมว่ากะจะดำน้ำไปหาของ นู่นนี่นั่นนะมา trade ของกับ trader แต่คือผมไปเจอที่ร้าน trader พอดีว่ามันมีของไอ้เครื่องนี่ เครื่องตรวจจับ ปะ เครื่องตรวจจับโลหะนะครับก็คือเครื่องตามหาแร่แต่คือ มันมีแบตเตอรี่ด้วยโอ้โห เพิ่งแลกมาแล้วก็มาใช้ฮะแล้วประเด็นคือมันต้องมีแบตเตอรี่แล้วก็รู้สึกว่าแบตเตอรี่มันต้อง มีที่ craft อยู่ นี่ ชาร์จแบตเตอรี่ฮะเอ้ยยังไม่ได้ทำด้วย ดีแล้วที่เราเผาแร่ไปเยอะแล้วก็ electronic part มันจะพอไหมเนี่ย ใช้ hopper อีก โอ้โหชิบหายเลย <laughs> ใช้อะไรอีกเดี๋ยวนะมันอยู่ใน builder นี่ แล้วก็ไอ้ component มันอยู่ไหนมีเปล่าประเด็นอะ ผมว่าไม่น่าจะมีอะนะ ต้อง craft เอาอะ อ่ะฮะ โอ้ก็ว่าจะใช้เครื่องหาแร่แบบ เฟี้ยวๆอยู่นะฮะเราต้อง craft ไปตัวนี้ เดี๋ยวในตัวรู้สึกจะมีที่ craft แล้วก็ในตัวมีนะฮะไอ้เครื่องทำแต่ไปแลกเอากับ trader ง่ายกว่า วิ ใช้ยางอีกโอ้โหยางกับกระจกประเด็น คือมันติดยางกระจก ผมว่ายางไม่มีนะ เอ้ยอย่าบอกนะไม่ได้ทำแล้วอีกโอ้ ใช่จริงฮะยางไม่มี แล้วตูจะไปหาแร่ยังไง เฮ้ยกะว่าจะทำแบบคิดไปหาแร่แบบฟรีๆนะฮะแต่ที่ไหนได้ มันใช้ไม่ได้อะแล้วแลกมาทำเพื่ออะไร <laughs> ไม่คือยางทำไมมันขาดแคลนอย่างนี้นะฮะ สรุปก็ต้องเก็บไว้อะนะ เก็บเอ้ยเดี๋ยวผมว่าเราไปหาเกาะเอาก็ได้ดิ ไม่ละฮะเปลี่ยนใจละ ลงน้ำก็ได้อุตส่าห์ทำหอกมาแล้วฮะ เราจะไปที่เดอะแมนชั่นนะใกล้ๆนี้นี่เอง ตอนนั้นเรายังไม่ฟาร์มงั้นทำไม่ ถังออกซิเจนแล้วกัน <laughs> เฮ้ยทำไม เปลี่ยนใจเร็วจังนะฮะใช่เปลี่ยนเร็วขนาดนี้เพราะว่ามันทำไม่ได้เอ้า แล้วไอ้ถังนี้มันต้องใช้ยางอีก แล้วก็นะครับไอ้ที่เราไปยึดเมื่อวานใช่ ไม่ใช่เมื่อวานนี้เมื่อ part ที่แล้วใช่ก็คือไอ้ตรงนู้นนะฮะแล้วมันคือผมไม่ได้ยางเลยนะแบบ มันได้แค่ช่วงแรกอะแล้วก็ไป ทีหลังมันไม่มีนะฮะ นั่นยางเราต้องไปหาบนเกาะสิ แต่ประเด็นคือผมไม่อยากขึ้นเกาะไปสักเท่าไหร่นะก็คือแบบเฮ้ยมันมีแค่หน้าไม้แบบ เจียวเลี้ยวเดียวกลัวแบบ ไปโดนเขา เอาปืนยัดกลับมานี่มันจะล่วงมันทุกๆ part ที่ไปอะนะครับ แต่เราจำเป็นต้องไปอะนะ ไม่เป็นไรฮะ เราพร้อมอยู่แล้วเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน <laughs> เอามาทำไมเอามาไม่ได้ใช้โอ้โห เดี๋ยวเอาลูกธนู ไปก่อนเดี๋ยวนะอยู่ไหน โอเคสัก2ชุดอันนี้เป็นของที่โรวิฮิวนะฮะ ไป เราพร้อมไปกันแล้วฮะ เดี๋ยวหอกผมไม่ไปแล้วกันเพราะว่าไม่ได้ลงน้ำนะ เอาเก็บไปอาวุธประชิด เราไม่ใช้เรา รอบค่าอย่างเดียวจะไปเกาะไหนดี เฮ้ยเดี๋ยวเราไปตรงนู้นดินี่ ตรงนู้นน่าสนใจนะมันเป็นพื้นที่เล็กๆฮะ เราไม่ต้องไปพื้นที่ใหญ่ <laughs> เอาพื้นที่เล็กฟาร์มก็บัว โอ้ยเดี๋ยวยิงไกลเกิน <laughs> โอเคเอ้ยเอาไฟสตอม โอ้เป็นกองโจรครับ เดี๋ยวมันเห็นแล้วว่าไม่เห็นยังไม่เห็น เอาไอ้ข้างบนก่อนให้จอดไปหนึ่ง เฮ้ยไอ้ มันมีหน้าไม้มีคนใช้หน้าไม้ จะเอาเหรอพี่ ไปไหนละ ไอ้เฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่ลงน้ำเฮ้ยเดี๋ยวมีคนใช้ปืนมีคนใช้ปืนเอ้ยเลือดลดจิบหายละไม่มี bandage มาด้วย ไม่ได้ขับไม่ได้ป้ากูจะตายแล้วเหรอดิ จะตายอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวขอผ้าก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราขอผ้าครับแอนเดตแป๊บโอ้ยกองโจรอันดูเดือด ไอ้นี่ เดี๋ยวขอฟาร์มผ้าแป๊บ ฟาร์มผ้าเอ้ยเอาอันนี้มันไม่ใช่มันเป็นตู้เซฟ อุ้ยเดี๋ยวมึงจะพึ่งมาดิผ้าอยู่ไหนผ้าไหนผ้านี้ผ้านี้ เก็บผ้าแป๊บเก็บผ้าขอผ้า เฮ้ยขอผ้าทำไปเลยก่อนหรือขึ้นไปข้างบนดิ มีใครอยู่ไหม bandage อยู่ไหน bandage นี่หมดนี้หมดนี้ครับ ใช้ฮะใช้โอเคแล้วหิว กินเนื้อหิวครับ โอ้โหเกือบ ไอ้นี่ เอาเหรอ เราจะไม่ตายนะ part นี้เราจะไม่ตายเด็ดขาด โอ้ยเอาอีกโอ้โหแล้วมันจริงแรงด้วยนะ อยู่ไหนข้างบนเหรอ ข้างบนหรือข้างล่างเดี๋ยว หวัดดี ไม่ใช่ฮะ น่าจะเป็นข้างล่างนะ ไอ้นี่เฮกอุ้ยไม่ headshot เว้ย อยากเข้ามาอยากเข้ามารู้สึกว่าจะอยู่ข้างล่างนะผมว่า อยู่ข้างล่างด้วยเดี๋ยวมันมีที่เก็บ <laughs> เผื่อติดสถานะเลือดลดอีกอยู่ไหนวะ จำได้ว่าไอ้ที่นอนมันก็มีผ้านี่ นั่นไง ได้หนึ่งผืนนะ ไอ้โซฟาตรงนี้รู้สึกจะได้หนังด้วยผ้าด้วยนี่หนังไหมหนัง โอเค <laughs> เฮ้ย เอ้าเราได้เป็นเน็ตอ๋อเดี๋ยวขาเพิ่มโอเคครับสำรองไปฮะแล้วกูออกมาไว้นี่ ไอ้ที่ยิงปืนมันอยู่ไหนวะ ไม่เห็นตัวมันฮะ มันคือมันอยู่ในมุมมืดอะนะแบบไม่ค่อยเห็นนะฮะ โอ้ยเดี๋ยว เอ้า มันอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยวดิอย่าหลบดิ โอ้อยู่ในน้ำ เฮ้ยไม่ได้ออกไม่ได้เฮ้ย ไปอะไรในน้ำไปอะไรในน้ำ <laughs> ไปอะไรในน้ำ ผมว่าน่าจะอยู่ข้างบนอาจจะมีเดี๋ยวเราไปเก็บไอ้นี่กันดิ โอ้ได้หนังปลากับผ้ามา นี่ฮะยาง สิ่งที่เราต้องการนะฮะประมาณ5 4 ชิ้นมั้ง ครับ ถังเดี๋ยว ครับถังใช้4นี่ฮะเราตอนนี้เราก็ครบแล้วเหลือแค่ไอ้ ตัวคอมพอนนะครับ ฟาร์มจากแถวๆนี้อาจจะมีนะรู้สึกว่ามันจะฟาร์มจากไอ้รถอาจจะมี เยอะครับรถใต้น้ำนะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยลงน้ำเลย <laughs> เดี๋ยวขอไปเคลียร์พวกข้างบนก่อนว่าข้างบนน่าจะ มีคนนะไม่ใช่มีของ วีดิแก้วน้ำ อันนี้เอ้ยนี่ตู้โอ้โหอาหารปลา ไหลทะเล <laughs> ย่างปลาไหลทะเลเขาย่างไว้ กองโจรนี้มันก็เดือดเหมือนกันนะพื้นที่มันแคบมากแบบไม่ค่อยจะมีที่บังแบบที่หลบอะไรอย่างงี้นะ โดนบ่อยนะ อ้าวพี่ถือหอกซะดิบซะดีแล้วไม่มีของเลยด้วย ชุดเกราะโอ้โหเห็นชุดเกราะตรงนี้แล้วอยากทำ โต๊ะ ซ่อมชุดนะฮะชุดเกราะแล้วก็ไอ้โต๊ะปืนใช่เพราะว่าเอ้ย เอาดิจะลองเหรอ headshot เป็นไงอ่ะ อย่าเล่นทีผืออย่าเล่นทีผือเดี๋ยวพี่ตายอ่ะนะ ใช่ เอ้ยเดี๋ยวหลบหลบหลบมีหลบมีหลบ เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวยิงโดนได้ไงวะ ยิงไม่โดนได้ไง บอกแล้วไอ้พวกนี้คือมันไม่ไปสมทบกันข้างล่างนะคือแบบมันจะมา มันจะซุ่มอะซุ่มข้างบน ตรงนี้ถ้ามีตรงนี้ต้องมีฮะหนึ่งตัว ตรงเนี้ย เดี๋ยว ดีๆขึ้นหรือเปล่า โอเคไปยิงมันเลยละกัน ว่าต้องมีนะเมื่อตอนนู้นเคย เอา ไม่มีได้ไง เราสามารถเปลี่ยนที่นี่เป็นฐานทัพเราก็ได้นะฮะแต่ไม่เอาฮะที่บ้าน ดูร้ากว่า <laughs> โอเคนำค้นของนี้กัน จะได้ของดีไป เฮ้ยได้แหวนโอ้โหแหวนเพชรด้วยฮะ diamond ring โอ้โห บอกเลยว่าน่าจะเอาไป trade กับไอตัวสกูตเตอร์ใต้น้ำได้ใช่คือผม เอาของทุกอย่างไป trade กับสกูตเตอร์แล้วคือมันไม่ได้แล้วแบบของมีค่า คือเท่าที่ผมมีอะนะใช่ก็คือไปแลกไม่ได้ฮะ คือมันเต็มช่อง trade ก่อนไงก็เลยแบบไม่ได้เราต้องหาของที่มีค่ากว่านี้อย่างเช่นไอ้แหวนตัวนี้แหละฮะ เราจะได้แบบลดแล่นในน้ำได้แบบสบายสักทีนะแบบ มีถังออกซิเจนแล้วก็ไปใต้น้ำ ใช่ฮะแต่มันน่าจะต้อง มีที่ชาร์จแบตอะคือผมต้องทำที่ชาร์จก่อน <laughs> ที่ชาร์จ มันเราต้องไปหาไอ้ตัวคอมพานนะฮะ คอมพานมาเนี่ย โอเคไล่เก็บเอ้ยยางอีกฮะ ถ้าไปเก็บตรงนั้นมันต้องไปหาซากรถอะมันถึงจะมีนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ไล่เก็บตรงนี้ก่อน โอเค หมดแล้ว รอบๆนี้มีปะ โอเคครับ เคลียร์ชั้นนี้แล้วก็ลงไปชั้นล่าง ถังขยะ ได้ยางกับสครับ ของยังไม่เต็มตอนนี้เฮ้ยเดี๋ยวดื่มน้ำดีกว่า ให้น้ำมันลดไป โอเค ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อู้หลอดไฟเขาหรูหราจริงอะ ถ้าเป็นฐานทัพลับได้เลย เสื้ออีกแล้วเอาไปเทรดอีกหรือไงอันนี้น่าเป็นไม้ ยำไปฮะ อย่าให้เหลือไม่ได้ใส่ซากเดียว ไม้อย่างเยอะ แล้วก็ที่บ้านรู้สึกว่าฟาร์มไม้นี่จะ ทำต่อไม่ได้แล้วคือไม่มีเมล็ดพันธุ์นะ <laughs> อุ้ยอาหาร เนื้อนก นี่เก็บมาได้ถาดด้วย หมดยัง 96% คือพื้นที่แต่ละพื้นที่อะคือผมจะเหลือเปอร์เซ็นต์ไว้ไม่เต็มร้อยนะคือแบบ ไม่ 95 ก็ 96 อะไรประมาณเนี้ยใช่ฮะ แล้วคือผมเดินหาหมดแล้วนะ <laughs> มันไม่มีอะไรให้ฟาร์มเลยอ่ะอันนี้ก็ไม่ใช่อ่ะนะ คือมันหมดแล้วจริงนะ ตรงนี้เดินหาแล้ว คืออาจจะแบบมัน หรือเราต้องพังที่นี่ทิ้งมันถึงจะเต็มร้อย <laughs> ใช่หรือเปล่า ตรงนี้มันทุบไม่ได้นี่ ตรงนี้อะ สวัสดีมีอะไรทุบอีกไหม ไม่น่าจะมีแล้วฮะ เดี๋ยวแวะไปก่อนนู้นดิเออใช่เผื่อมันมีแร่กำมะถันใช่เพราะว่า คืออยากได้แร่กำมะถันไปทำ ไอ้นั่นเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยที่นู่นน่าสนใจฮะ เฮ้ยเหมือนเป็นค่ายผู้ลี้ภัยอ่ะเออแต่ผมว่าตรงนั้นอาจจะเดือดแล้วก็ มันจะมีซุ้มโจรที่แบบเถื่อนๆอยู่เราคงไปไม่ได้นะณตอนนี้อะนะ เดี๋ยวแวะไปดูก่อนนี่กันเผื่อมันมีแร่ให้นะแต่ไม่มีที่ขุดหรอกนะไปดูเฉยๆครับ เออไปดูไว้เพราะมันอยู่ใกล้บ้านนะ แล้วก็พื้นที่ที่ห่างไกลจาก ฐานเราอ่ะก็คือแบบมันเป็นพื้นที่ที่แบบอันตรายนะฮะ โปรดหาของที่ดีไปด้วยไม่งั้นคุณจะ ไปแล้วแบบกลับไม่ได้อะนะ เฮ้ยเต่าข้างล่าง อะไรวะเนี่ยสลัมบล็อกโอ้เป็นหินนะฮะ โอ้พื้นที่สวยดี ที่สำหรับฟาร์มไม้ได้เลยฮะ แต่มัน มีแร่เปล่า แต่ต้นไม้ให้ตัดเหรอ เดี๋ยวไปดูไอ้ตรงหินใหญ่เนี่ยครับ อย่าบอกนะเป็นพื้นที่ป่าๆ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ใคร เฮ้ยโอ้โหเฉียดหัวไปนิดเดียว ใครยิงตู โอ้ยนี่ ไปจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยไอ้พวก ประหลาด <laughs> ไอ้พวกประหลาด ไอ้ไม่ใช่กองโจรไอ้พวกนี้เป็นพวกประหลาดฮะ เดี๋ยวต้องเคลียร์ไอ้หน้าไม้ก่อนมันอยู่ไหน โอ้โหไปบังต้นไม้ใครจะไปเห็น ไม่นะเกาะสวยงามแบบนี้ทำไมมัน ช่างเอ้ยเฉยๆเอาไว้นี่ก่อน เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้นั่นอยู่ไกลจริง มาฝั่งนี้อะ อย่าหลบดิพวกอย่าหลบดิ เฮดช็อตไป เฮ้ยตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะ มันบัง ต้นไม้ ไม่แล้วใครจะไปเห็นวะ <laughs> เฮ้ยออกมาดิ ไม่บังต้นไม้ทำไม โอ้นี่ เราจะมืดด้วยฮะ โอเคเคลียร์ได้มีประมาณ4ตัวครับ เกาะแต่ละเกาะนี่มันเถื่อนจริงนะฮะเราจะไปแบบธรรมดาก็ไม่ได้นะ โอ้มีอะไรนี่ ส้มเหรอ หรือเลมอนน่าจะเป็นเลมอนนะ ไอตัวหนึ่งที่อยู่นี้ไปไหนวันนี้ไง <laughs> เรามาตามเก็บเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้ก็เป็นแร่อีก ใช่ก็น่าจะเป็น hopper แล้วเมื่อกี้เห็นแดงๆ โอเค เครื่องชาร์จเรา โอ้โห เล็กกระจิ๋วหลิวเดียว <laughs> เดี๋ยววางไว้ข้างๆนี้แล้วกัน เอาอะไรมาชาร์จ เอาไว้เครื่องนั้นดีมาชาร์จ เราจะได้ไปขุดแร่กันสักที ไม่ ชาร์จไป เฮ้ยเดี๋ยว no battery อะ อ้าว สรุป เอามาแล้วใช้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ รู้สึกมันต้องมีแบตเตอรี่แล้วก็ไอ้สายไฟนี่คือมันไปต่อที่ไหน มันกด E ได้นะมัน น่ามันวางได้นะ แล้วจะไปวางที่ไหนประเด็นอะใช่ <laughs> แล้วเครื่องนี้กูไม่มีแบตเตอรี่งั้นต้องเก็บไว้เหมือนเดิม สรุปฮะ คือตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ คือมันต้องไปหาแบตเตอรี่มาเหรอ คือแบตเตอรี่มันก็ไม่มีที่ craft นะ แบตเตอรี่ไม่มีฮะ ไม่มีเรือ ไฟก็ไม่มีไฟก็ยังเป็นไฟธรรมดา คือว่าช่วงนี้เรายังทำพวกเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์อะไรไม่ได้นะ เพราะว่า <laughs> ไม่มีของ ใช่ฮะ เอาละฮะ พื้นที่ตรงนี้เป็นคลังสินค้า ที่แบบอลังการสุดๆนะ ใช่ ตอนแรกก็นึกเป็นโดมแบบ เป็นผู้หลบภัยหรือลี้ภัยอะไรประมาณนี้นะ มันเป็นคลังสินค้ามันก็ต้องมีของเยอะใช่ป่ะ ฮ่าฮ่า แล้วก็รู้สึกว่า part นี้ผมจะทำอะไรแล้วมันแบบติดขัดไปหมดเลยแบบไม่ทำมาแล้วฮะ มาปล้นเสบียงของดีกว่า ใช่ ตอนนี้ก็แบบเก็บของไปเยอะอยู่นะ ไปใน3อันก็น่าจะเหลือๆครับ คลังสินค้าเหรอ มีของดีใช่ป่ะ แล้วก็รู้สึกว่าจะทำอะไรนี่รู้สึกมันติดตรงที่ไอ้ที่ ยางหมดเลยนะฮะ ใช่ คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณต้องมียางนะ ถ้าไม่มียางนี่แบบ ประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่ไม่ได้เลย มีใครอยู่ว่าเปล่า หรือเป็นแบบ เดี๋ยวของนี้เดี๋ยวค่อยเก็บครับ เดี๋ยวสำรวจก่อน ใช่ คือถ้าสมมติว่าแบบ คือผมแบบโดนลุมเยอะอะไรอย่างนี้ ก็จะไม่ขอหยุดต่อนะครับ ก็คือจะไปเลย เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันไกล ใช่ครับ ขี้เกียจว่ายน้ำกลับมาอีก <laughs> เฮ้ย แต่มีคนอยู่นะ ตรงนู้นน่ะ ใช่ครับ คือมันไม่มีแบบ stealth kill ไงแบบ เข้าไปแบบเงียบๆอะไรอย่างงี้นะ แต่ขึ้นมาบนก่อนนี่ก็คือไอ้พวกนี้มันรู้ตัวเลยนะ โอ้แต่มันพื้นที่โคตรใหญ่ว่ะ แต่ถ้าจะให้ดีนะก็คือ เอาเฮ้ย เดี๋ยว 4 โมง ตูเพิ่งมาไม่ใช่หรอ เพิ่งตื่นเมื่อกี้แล้วก็มาเลยนะฮะ แล้วมัน4 โมงได้ไงนี่ จะให้เล่นตอนกลางคืนมันไม่ไหว เฮ้ย อะไรนี่ เฮ้ย กล่องใหม่ โอ้โห เจสกีครับ แบบแปลง ของดีต้องมา โอ้แล้วชุดมีแต่โอ้โหหมวกทหารหมวกอาร์ม โอเคต้องทำโต๊ะซะแล้วฮะแต่ตอนนี้จะมืดเร็วไปไหนเนี่ย ของดีเยอะฮะตรงนี้ ไม่ฟาร์มไม่ได้แล้ว โอ้โหเดี๋ยว ปืนมึงแรงไปไหน โอเคโอ้โห มัน ไอพวกเนี้ยมัน เลื่อนระดับขึ้นนะใช่ก็คือมันน่ะมันมีปืนพกเลย ใช่เรามีแค่หน้าไม้มันจะไปสู้อะไรกับพวกนี้ได้อะ ต้องหิวอะต้องหิวไว้ก่อน เอาพวกปูหรือปลาเงี้ยมาเป็นอาหารเสริมเหมือนกัน เฮ้ย โอ้ electronic part นะ scrap อีก ผมจะเดินดูแบบไม่จบแล้วกันครับคือแบบ เอานิดเดียวใช่นิดเดียวนิดเดียว คือไม่เดินเยอะไม่ได้ฮะ ตีนเยอะ โอ้โห scrap ตัวนี้จะเต็มบ้านอยู่แล้ว โอ้โหเดี๋ยว จังเยอะ <laughs> ตีนล้วนๆเลย โอ้หัวไปไม่ได้เมื่อกี้ ชับ อีชบเอ็กช็อตเอ็กช็อต มันอยู่ฝั่งไหนอีกหนึ่งตัว ไอ้นั่นอีกไอ้นั่นเอ้ยหน้าไม้แม่นกว่า โอ้โห <laughs> พี่ปล่อยจังหวะให้ผมเล่นบ้างเหอะนะ โอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บอุ้ยมันไม่โดนเดี๋ยวไอ้ตัวนี้รู้สึกจะ มีคนมาป่ะ อย่านะ รอบหลังไม่เอานะ โผล่หัวมาดิ เอาดิขึ้นมา มุมนี้ก็ได้เดี๋ยว <laughs> เหมือนมันหลบไหม อยากจะเข้าไปฟราบตรงนี้นะ ตายอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว โอ้ นี่ headshot มันมีให้หลบมุมตรงนั้นเลย โอ้ยเจ๊แช่ยิงทะลุนี้ได้ไงวะเนี่ย มันต้องไปข้างหน้าครับถึงจะเข้าได้ อู้แล้วมืดด้วยครับ จุบ จุบ60 นัดเอาดิ โอ้โหแรงจัด หิวก้อน จุบ จุบอุ้ย เล่นช็อตกันเลยเหรอเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ ฟาร์มศพไอ้พวกนี้ก่อน ของดีทั้งนั้น แล้วไม่ได้คราฟทอดมาด้วย เจ๋งนะตอนนี้ คือเรามองไม่เห็นกลางคืนแต่พวกนี้อาจจะมองเห็น <laughs> เอานี่ไง โอ้โหใช่มันเล่นช็อตกันด้วยเมื่อกี้ ถ้าผมโดนนี่ผมร่วงเลยนะ นั่นไปแล้วฮะ ไม่อยู่แล้วจ้า อยากเข้าไปในโดมนี้อ่ะ ใช่เมื่อกี้อุตส่าห์ไปนี่แล้ว กลางคืนมองไม่เห็นเฉยๆแหละนะถ้ามองเห็นเนี้ยไปแล้วนะ โอเคก็สำหรับเดี๋ยว part นี้นะครับเดี๋ยวขอหยุดไว้ตรงคลังสินค้านี้แล้วกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยว โอเคนึกว่ามีใครตามมาโอเคครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาทีหลังแล้วกันเพราะว่าตอนนี้คือต้องทำอาวุธก่อนใช่ฮะก็คือมันต้องมียางแล้วก็ไอตัวเนี่ยไอตัวความผ่านนะครับก็ตัวนี้ ทำโต๊ะนู่นโต๊ะนี่นะฮะมัน โอเคก็สำหรับ part นี้ขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ